น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ การทำบุญสังฆทาน ทำอย่างไรถึงจะถูกต้องและได้บุญใหญ่ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่า นำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้มนุษย์ตั้งอยู่ในความดี มีศีลธรรม ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ บุญสังฆทาน สังฆทานคือ พิธีกรรมการถวายไทยทาน หรือวัตถุสิ่งของ ข้าว ผ้า ยา น้ำ อื่นๆ แก่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งถือเป็นบุญนิยมที่ชาวไทยทุกหมู่เหล่ามักจะทำกันเป็นประจำ จนกลายเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่จำเป็นในการทำบุญของชาวพุทธในปัจจุบัน พอพูดถึงสังฆทาน ก็จะนึกถึงถังสีเหลืองๆ หรือห่อเหลืองๆ ที่บรรดาร้านค้าทั้งหลาย ซึ่งมักจะลงท้ายด้วยคำว่า สังฆภัณฑ์ เป็นผู้จัดเตรียมไว้บริการ ซื้อขายกับลูกค้าชาววัด ตลอดถึงประชาชนอื่นๆทั่วไป ผู้ใจบุญน้อยคนที่จะสังเกตเห็น หรือการตรวจตาดูวัตถุทานในถังเหลืองๆนั้นว่า สิ่งของที่อยู่ภายในมีคุณค่า คุณภาพ การใช้สอย หรือสมควรสมณบริโภค หรือไม่อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นการเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้า นักฉวยโอกาส ค้ากำไรเกินควร หลอกขายให้มาตลอด เพราะผู้ทำบุญต้องการความสะดวก ไม่ค่อยใส่ใจหรือพิจารณาให้รอบคอบ เลยโดนหลอกให้ซื้อของขาดคุณภาพมาทำบุญ โดยนึกเอาบุญหรืออานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ ตามความเชื่อถือที่ปรากฏในไตรปิฎกว่า การทำสังฆทานได้บุญมากกว่าทานอื่นๆ หลายเท่านัก ซึ่งการตั้งใจทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนต่างๆนั้น ก็ไม่ถูกต้องตามจุดประสงค์ในการถวายสังฆทานอยู่แล้ว ยิ่งไม่มีการพิจารณาไตร่ตรอง ใคร่ครวญเสียก่อนแล้ว ยิ่งไปกันใหญ่ มูลเหตุของการถวายสังฆทาน ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 ทักขิณาวิภังคสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงการจำแนกทักษิณาทาน โดยมีเรื่องเล่าว่า สมัยที่พุทธองค์เสด็จประทับ ณ วัดนิโคธาราม เขตเมืองกบิลพัสดุ์ พระนางมหาปชาบดีโคตมี พระมารดาเลี้ยงของพระพุทธองค์เสด็จมาเฝ้า พร้อมกับผ้าไหมคู่หนึ่ง ตำนานบอกว่าทรงทอด้วยพระหัตถ์ของพระนางเองทีเดียว ทรงตั้งพระทัยจะถวายเจาะจงพระพุทธเจ้าเท่านั้น ทรงน้อมผ้าคู่นั้นเข้าไปถวาย พร้อมกับกราบทูลว่า ขอพระพุทธองค์ได้โปรดเมตตาอนุเคราะห์ รับผ้าไหมคู่นี้ของเกล้ากระหม่อมด้วยเถิด ข้าพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธพร้อมกับคำดำรัสว่า ขอพระนางทรงถวายแก่พระสงฆ์เถิด เมื่อทรงรับแล้ว ผ้าคู่นี้ก็จักเป็นการบูชาทั้งอาตมาภาพและสงฆ์ เมื่อทรงสดับเช่นนั้น พระนางก็ไม่ทรงละความพยายาม ทรงน้อมผ้าคู่นั้นเข้าถวายอีกถึง3 ครั้ง แต่พระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธเหมือนเดิมถึง3 ครั้งเช่นกัน จนท่านพระอานนท์ทนไม่ไหว ต้องกราบทูลพระองค์ขึ้นว่า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดอนุเคราะห์พระน้านางด้วยการรับผ้านี้ด้วยเถิด เพราะพระน้านางมีบุญคุณใหญ่หลวงนัก นับตั้งแต่พระพุทธมารดาเสด็จสวรรคต พระนางก็ทรงอภิบาลฟูมฟัก ถวายพระเศียรทาน จากพระอุระของพระนางเอง พระนางทรงเป็นบุพการีบุคคล พระพุทธเจ้าข้า แม้ท่านพระอานนท์จะกราบทูลลบเร้าอย่างไร พระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันพระราชดำรัสเดิม คือตรัสแนะนำให้พระนางถวายผ้านั้นเป็นสังฆทาน ตำนานรายงานอีกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ พระนางมหาประชาบดีโคตมี ทรงโทมนัสพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เพื่อต้องการจะอนุเคราะห์พระนาง พระพุทธองค์ทรงแสดงทานสองประเภทคือ 1. ปาติบุคลิกทาน การถวายทานเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง 2. สังฆทาน คือการถวายทานเจาะจงสงฆ์ คือส่วนรวม ทรงยกย่องสังฆทานว่ามีผลมากกว่าปฏิบุคลิกทานทุกประเภท จนพระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงเข้าพระทัยแจ่มแจ้ง จางคลายจากความเศร้าโศก ได้น้อมถวายผ้าคู่นั้น ถวายแก่คณะสงฆ์ กลายเป็นตัวอย่างการถวายสังฆทานสืบต่อมา แต่ชาวพุทธไทยในปัจจุบันกลับไม่ได้ยึดเรื่องนี้เป็นแบบอย่าง ปรากฏว่าเมื่อเกิดเคราะห์หามยามร้าย ป่วยไข้ หรือถูกหมอดูทักว่าดวงไม่ดี ก็มักจะลงเอยด้วยการถวายสังฆทาน ซึ่งก็ได้แก่การจัดหาถังเหลืองๆดังกล่าวมานั้น มาถวายพระตามวัดต่างๆ แล้วเรียกว่าทำพิธีสังฆทานสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา เสริมราศี ซึ่งไม่มีปรากฏตัวอย่างในพระไตรปิฎกเลย แต่กลับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จนเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ตามวัดต่างๆ ก็มักจะมีพระที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่โดยเฉพาะ คือคอยต้อนรับสังฆทาน อย่างน้อยก็หนึ่งรูป และบางวัดก็มีถังเหลืองๆนั้นไว้คอยต้อนรับให้เช่าบูชากันโดยเป็นลำดับ เป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว และไม่ทราบได้ว่าสังฆทานหรือถังกทานที่ญาติโยมผู้เคราะห์ร้ายถวายไปนั้น ท่านถือเอาเป็นของท่านเอง หรือเป็นของวัดกันแน่ หากเป็นของวัดก็เป็นของสงฆ์และพระทุกรูปในวัดก็มีสิทธิ์ใช้ในสังฆทานนั้นด้วย แต่หากท่านรูปนั้นเก็บไว้เอง หรือดึงเอาส่วนที่ต้องการออกไป ความเป็นสังฆทานก็หมดลง ตามความหมายของคำว่าสังฆทาน เพราะคำว่า สังฆะ หรือสงฆ์แปลว่าหมู่ คณะ ชุมชน หรือสาธารณะ คือไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ และการให้เพื่อตอบแทนบุญคุณ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ไม่จัดว่าเป็นสังฆทาน อีกอย่างหนึ่งคำว่าสงฆ์หรือสังโฆก็ไม่ได้มีความหมายเพียงหมู่สงฆ์หรือกลุ่มพระสงฆ์อย่างเดียว เช่นคำว่า สกุณสังโฆ ฝูงนก ชนาสังโฆ หมู่ชน เป็นต้น ส่วนมากพวกเราจะเข้าใจว่า สงฆ์คือพระพุทธศาสนาเท่านั้น ความหมายของคำว่า สังฆทานจึงแคบอยู่ภายในกำแพงวัดเท่านั้น ความจริงคำว่าสังฆทานไม่ได้เจาะจงถวายเฉพาะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น สังฆทานยังกินความกว้างออกไปถึงสาธารณทาน ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในเขตกำแพงวัดอย่างเดียว มันกว้างจนไม่มีขอบเขต และการให้ทานแก่สาธารณะย่อมมีประโยชน์มาก เมื่อมีประโยชน์มาก ผลหรืออานิสงส์ก็มากขึ้นตามเป็นธรรมดา ในสมัยพุทธกาลหรือก่อนหน้านั้น มีหลักฐานว่าการทำสังฆทานแบบสาธารณทาน เช่น การขุดบ่อ การสร้างศาลาที่พัก การสร้างโรงทาน สร้างสะพาน สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล หรือแม้แต่สร้างมหาวิทยาลัย การสร้างสาธารณประโยชน์เหล่านี้ ชื่อว่าเป็นสังฆทาน ถูกต้องตามความหมายที่แท้จริง เพราะทุกอย่างเป็นสาธารณกุศล อำนวยประโยชน์ แก่ส่วนรวมทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อทราบความหมายที่แท้จริงของสังฆทานแล้ว การทำสังฆทานจึงควรทำให้ถูกจุดหมายของศาสนา อย่าทำตามเขาว่าเสมอไป เพราะจุดหมายของสังฆทานก็เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อทำให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขสบายขึ้น การทำสังฆทานก็เพื่อจุดประสงค์นี้เป็นสำคัญ แต่อาการปฏิบัติของชาวพุทธไทยทุกวันนี้ ส่วนมากจะเข้าใจเพียงว่าสังฆทานคือทานที่ถวายแก่พระสงฆ์ แล้วก็ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ดังที่เราท่านเคยทำและปฏิบัติกันอยู่เดี๋ยวนี้นั่นเอง บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแก้ไข หรือปฏิวัติ หันมาทำสังฆทานให้ถูกต้อง ให้เป็นกองกลางของวัด โรงเรียน โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย และตัวพระสงฆ์เองก็ต้องเป็นตัวอย่าง ลด ละ เลิก ความเห็นแก่ตัว ที่กัก เก็บไว้เฉพาะตัว มาเห็นแก่ส่วนรวม เสียสละสิ่งที่ตนมี ตนได้จากผู้อื่น จงหยุดสะสมทรัพย์ภายนอก หันมาพอกพูนทรัพย์ภายใน นั่นคืออริยทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์มรดกที่พระพุทธองค์ทรงประทานมอบให้แก่สาวกทุกคน เพราะโลกนี้ยังต้องการความดีและคนดีอยู่มาก เมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์สุขส่วนใหญ่ ก็ควรเสียสละสุขส่วนน้อยของตนเสียเถิด เพื่อก่อให้เกิดสังฆทานที่ถูกต้องสักทีนั้นการถวายสังฆทานจึงเป็นอุบายอันแนบเนียน ที่จะฝึกการให้ที่บริสุทธิ์ คือผู้รับจะเป็นใครก็ตาม แต่เมื่อมองเห็นประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทนมาเป็นประโยชน์ส่วนตน หวังแต่ว่าไทยทานที่เราถวายแก่สงฆ์หรือการให้แก่หมู่คณะสงฆ์แล้ว จะช่วยทำนุบำรุง สนับสนุน ส่งเสริม เพิ่มคุณค่า แก่ส่วนรวมที่ดี ให้ดำรงอยู่สืบต่อไป นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ